สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันอีกวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ฝนตกอีกแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแต่วรดาก็พยายามนะคะ พยายามลงมาตลาดให้พ่อแม่พี่น้องท่านได้ซื้อสินค้านะคะ เพราะว่าบางทีท่านโทรมาก็จะได้ถ่ายรูปให้ท่านดูนะคะ วันนี้ก็พบกันเหมือนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องวันนี้วรดาก็จะได้เสื้อสวยๆแปรรูปมาให้พ่อแม่พี่น้องในคลิปนี้นะคะที่ อี พี ของวรดาตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าแล้วนะคะ ขอให้ท่านดู อี พี ให้ดีนะคะ แล้วก็ดู number เนาะแบบนี้เรียกว่า number ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เรียกว่า number เนาะ อี พี ก็คือเป็นตัวข้างบนนะคะ ภาษาอังกฤษท่านไม่ต้องเอาหรอกค่ะ เอาแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าก็ได้นะคะ วันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามานะคะอ่าท่านใดเข้ามาก็ให้ดู อี พี ให้ดีแล้วก็ทักทายกันเข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นวันนี้วรดาขอเรียนอ่าประชาสัมพันธ์ผ่านช่อง YouTube นะคะ คุณวัฒนานะคะ วัฒนาซื้อผ้าสิ้นของวรดาไว้แล้วนะคะสองสองชิ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ท่านก็โอนเงินมาเรียบร้อยแต่ท่านไม่มีไลฟ์จดที่อยู่ไว้สงสัยจะจดผิดหรือว่ายังไงไม่รู้ไป ไปดูแล้วไม่มีเบอร์โทรไม่มีอะไรนะคะ ขอให้ท่านติดต่อมาด้วยนะคะ เราจะได้เอาที่อยู่ใหม่และส่งสินค้าให้ท่านนะคะ สินค้ายังอยู่กับวรดาค่ะวรดาจะ อ่าแบบเก็บไว้อยู่แล้วนะคะวรดาไม่ได้ออกมาขายนะคะ ขอให้ท่านติดต่อมานะคะ คุณวัฒนาอยู่กรุงเทพนะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องคะวันนี้พ่อแม่พี่น้องคะวรดาได้เสื้อนะคะ ไม่อัดกาวมาสวยมากเลยนะคะ ผ้าเนื้อแน่นเนื้อดีเนื้อหนานะคะพ่อแม่พี่น้องคะวรดาจะมาให้ท่านพิเศษเลยนะคะ วันนี้พิเศษพิเศษนะคะ จัดอยู่ในราคาเดิมนะคะ เบอร์สามแปดสี่สิบ นะคะสี่สองตัวละสามร้อยอันนี้คือแทบจะไม่ได้กำไรเลยนะคะ อยู่ต้นทุนระหว่างค่าเย็บกับค่าผ้านะคะวรดายกให้ท่านเลยนะคะ สตาร์ตตัวแรกของเราตัวนี้นะคะเพิ่งตัดมาใหม่ๆเลยนะคะ อันนี้อกสามสิบแปดนะคะ สามร้อยบาทหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสามร้อยบาทเป็นผ้าคามแท้ของจังหวัดสกลนครเรานะคะ ตัวนี้แน่นอนนะคะ สินค้าของเราเกรด เอ เลยนะคะ ผ้าสีตะกอสวยงามแท้แน่นอนนะคะเฉพาะผ้าผืนเดียวนี่ก็ขายสองร้อยห้าสิบ สองร้อยเก้าสิบแล้วเราจัดโปรตัดเรียบร้อยนะคะสามร้อยบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สามแปดมือตัวเดียวนะคะ อันนี้สี่สิบนะคะ เป็นลายสวยมากนะคะอกสี่สิบนะคะ อันนี้ก็สามร้อยบาทนะคะวรดาจัดโปรให้ท่านนะคะสามร้อยบาทท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอนจัดโปรให้ท่านนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะ พิเศษสุดๆเพียงสามร้อยบาทท่านใดสนใจรีบทักทายกันเข้ามานะคะ สินค้ามาช้าได้ก่อนนะคะ โอ้มาก่อนได้ก่อนมาทีหลังได้ทีหลังนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสินค้าของเราโอเคจัดโปรสามร้อยบาทนะคะ อันนี้ก็อกสี่สิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะอกสี่สิบเหมือนกันท่านดูลายดีๆนะคะ สวยงามแท้แน่นอน วันนี้วรดาก็มาให้ท่านเลยนะคะ พิเศษสุดๆนะคะ สุดๆเลยนะคะ เต็มที่ให้ท่านเลยนะคะสามร้อยบาทเท่านั้นราคามิตรภาพนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ราคามิตรภาพนะคะสามร้อยบาทนะคะ number สามผ่านไปนะคะ อกสี่สิบนะคะ ต่อมาตัวนี้อกสี่สิบสองนะคะ วรดาจะมาสตาร์ทให้ราคาพิเศษแก่ท่านเลยนะคะอกสี่สิบสองนะคะสามร้อยบาทเช่นกันนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสินค้าผ้าคามแท้ของจังหวัดสกลนครเรานะคะสินค้าดีมีคุณภาพสินค้าของเราคือภูมิปัญญาของคนไทยแท้แน่นอนนะคะ handmade นะคะทอมือล้วนๆนะคะไม่ได้ทอเครื่องจักรเครื่องยนต์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะทอมือเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะโอเค ผ่านไปแล้วตัวนั้นก็อกสี่สิบนะคะตัวนี้อกสี่สิบสองนะคะสี่สิบสองนะคะตัวนั้นสี่สิบสองตัวนี้ก็สี่สิบสองสีครามเข้มสวยค่ะอันนี้ช่างเพิ่งตัดมาให้วรดาเมื่อวานนี้แต่ไม่มีเวลาไลฟ์เพราะเวลาส่งของเมื่อวานก็เลยขายเป็นผ้าซิ่นนะคะวันนี้เราก็มาวกวนกันไปวกวนกันมานะคะเพื่อสินค้าเราจะได้ สมดุลกันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะโอเคเราก็มาแบ่งปันกันอีกแล้วนะคะสามร้อยบาทอันนี้อกสี่สิบสองนะคะ number ห้าผ้าคามเข้มนะคะผ้าคามเข้มสี่ตะกอยกช่อยกดอกผ้านิ่มมากเลยนะคะ บางคนถามวรดาว่าผ้าหดไหมหดค่ะหดนิดหนึ่งเพราะไม่ได้อัดกาวแต่รีดแล้วก็ออกเหมือนเดิมนะคะอันนี้อกสี่สิบสองเหมือนกันนะคะพ่อแม่พี่น้องขา number หกนะคะท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาเลยนะคะท่านใดอยากได้สินค้าของเราก็ด่วนด่วนด่วนจี้ไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะเพราะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะวันนี้เราก็มาโปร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 ให้ท่านเลยนะคะสุดๆนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะสินค้าของเราทุกอย่างทุกชิ้นมีพร้อมขายให้ท่านเลยนะคะในราคามิตรภาพนะคะเพียงสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทเท่านั้น โอเคนะคะต่อมาลายนี้ก็สวยค่ะอันนี้เป็นลายลงนะคะ ในราคาพิเศษเหมือนกันนะคะเพียงสามร้อยบาทนะคะหากท่านใดสนใจรีบทักทายกันเข้ามาหากท่านอยากได้สินค้าดีๆก็รีบด่วนด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะผ้าคามของเรานะคะทำจากย้อมจากต้นคามต้นคามก็มาหมักให้เป็นน้ำคามนะคะจึงจะมาย้อมได้นะคะไม่ใช่ว่าเอาต้นมาย้อมเลยนะคะเอาเป็นน้ำคามไปหมักให้มันเน่ามันเปื่อยเป็นน้ำคามก่อนนะคะ <coughs> เพื่อจะได้น้ำคามระดาต้องขายสามเก้าเก้าเพราะเวลาขายหน้าร้านสี่เก้าเก้า แต่วันนี้วรดามาจัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะสามร้อยสามสิบบาทนะคะเฉพาะอกสี่สิบสี่นะคะสามร้อยสามสิบพิเศษสุดๆนะคะสามร้อยสามสิบ number แปดนะคะท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาเลยนะคะด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะคะ number แปด สามร้อยสามสิบอกสี่สิบสี่นะคะอกสี่สิบสี่นะคะอันนี้อกสี่สิบสี่พิเศษสุดๆเลยนะคะ อันนี้ก็สวยเป็นผืนใหญ่นะคะผืนใหญ่หน้ากว้างเห็นไหมสวยงามเนื้อแน่นมากนะคะวรดาก็มาจัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะอกสี่สิบสี่นะคะสามร้อยสามสิบบาทนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านพิเศษยกยกจัดโปรให้ท่านงามๆดูด้านหลังนะคะสวยสไลด์นะคะสไลด์เป็นผ้าคามแท้เลยนะคะสินค้าของเราทุกอย่างนะคะตรวจสอบเรียบร้อยก่อนที่เอาขึ้นมาขายนะคะพิเศษไปเลยนะคะสามร้อยสามสิบนะคะ วันนี้วรดาก็รู้สึกจะด่วนๆเพราะว่าฝนลงมาอีกแล้วอันนี้อกสี่สิบสี่เหมือนกันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเนื้อหนาเนื้อแน่นเลยนะคะเอาจัดไปเลยนะคะจัดไปเลยนะคะจัดไปเลยนะคะในราคาพิเศษ สามร้อยสามสิบบาทนะคะ จัดโปรให้เลย กติกาเหมือนเดิมโอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ค่าส่งรอบหนึ่งห้าสิบบาท ท่านจะเอาหลายตัวก็ห้าสิบบาท แต่ต่อเพิ่มเติมคือพื้นที่ทางไกลนะคะ อย่างเช่นยะลาเกาะสมุยเพิ่มเติมสี่สิบบาทนะคะ เพราะว่าพื้นที่ทางไกลร้อยกว่าบาทอยู่แล้ว แต่วรดาก็ออกช่วยกันนะคะ ปกติห้าสิบทางไกลเพิ่มอีกสี่สิบก็คือเป็นเก้าสิบบาทถ้าบวกทางไกลไปนะคะ ถ้าทั่วไปก็ห้าสิบบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะโอเค เอาหลายชิ้นก็เหมือนกันนะคะ บางที่ไม่ใช่ว่าบางหรอกค่ะ ปกติแล้วอย่างสั่งอลาซาด้าอลาซาด้า Shopee เนี่ยของชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยยังร้อยกว่าบาทเลยนะคะร้อยกว่าบาทเลยแต่ของวรดาเนี่ยเนี่ยขนาดวรดาสั่งหลอดไฟนี้นะคะ ค่าส่งร้อยสิบบาทนะคะเนี่ยหลอดไฟเล็กๆนะคะที่มาใช้ไลท์นะร้อยสิบบาทนะคะ ค่าส่งของเขา อันนี้ก็เหมือนกันนี่ค่ะ อันนี้เป็นไม้นะคะวรดาสั่งมาค่าส่งตัวนี้เก้าสิบเก้าบาทนะคะ สินค้าที่ Shopee อลาซาด้าราคาส่งสูงกว่าวรดาแน่นอน แต่วรดาเอาพออยู่ได้นะคะ เอาพออยู่ได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง เห็นเห็นมีคอมเมนต์ในหลัง YouTube วรดาบอกว่าสินค้าสวยดีค่ะ แต่ว่าแพง ท่านต้องดูสินค้าก่อนนะคะ ก่อนที่ท่านจะบอกว่าสินค้าแพง ท่านต้องดูเนื้อผ้านะคะ เหมือนท่านอยากได้ถูกนะคะ สมมุติ ท่านไปซื้อสร้อยสแตนเลสถูกไหมคะ ท่านไปซื้อสร้อยทองแพงไหมคะ ท่านไปซื้อเพชรแพงไหมคะ อันนี้คือหลักการของการซื้อของ อย่างนี้ก็เหมือนกันผ้าคาม สีคามเขาเข้ม สีคามเขาคม เนื้อเขาดี สีเขาชัดเจน อันนี้คืออีกรูปแบบหนึ่งในราคานะคะ ในราคานะคะ ถ้าท่านคิดว่าผ้าคามแท้ ผ้าคามสกลนครหรือผ้า handmade นี้แพงแสดงว่าท่านไม่เคยใส่นะคะ ท่านไม่เคยใส่ผ้าคามเลยนะคะ เพราะว่าผ้าคามนี่เป็นของที่ทำยากนะคะทำยากมากนะคะ ในราคาที่วรดาขายนี่สำรวจเลยค่ะ รับรองค่ะ ราคาจับต้องได้ทุกชิ้นทุกอย่างนะคะ โอเค อันนี้เราก็มานะคะ มาอีกนะคะ อกสี่สิบสี่นะคะ ตัวนี้จัดโปรให้สามร้อยสามสิบบาทนะคะ เน็ตเน็ตไปเลยนะคะ นี่ค่ะ number สิบเอ็ด อันนี้สีครามสวยงามนะคะ สีครามสวยจริงๆ สวยมากๆสายฝนนะคะ number สิบเอ็ด นะคะ number สิบเอ็ด นะคะ จัดโปรสามร้อยสามสิบนะคะ ทุกอย่างต้องดูสินค้าดูองค์ประกอบด้วยนะคะ ไม่ใช่ท่านจะทักเข้ามาอย่างเดียวว่าสินค้าแพงไม่ใช่ค่ะ เราต้องตรวจสอบด้วยนะคะ ว่าสินค้าอยู่ในเกรดไหนนะคะ โอเค สี่สิบสี่ เหมือนกันนะคะ number สิบสอง เราก็ให้ท่าน อันนี้รู้สึกจะ สี่สิบสี่ กว่านะคะ ดูก็รู้ค่ะ อันนี้อาจจะเป็น สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า นะคะพ่อแม่พี่น้อง แต่ตัวแรก สี่สิบสี่ เต็ม แต่ตัวนี้จะ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า ท่านใดตัวใหญ่รับไปเลยนะคะ สามร้อยสามสิบ เท่านั้นพ่อแม่พี่น้องขาท่านดอกได้สินค้าดีๆงามๆก็รีบเลยนะคะ สินค้าของเรามีจำนวนจำกัดแน่นอนนะคะ สินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ number สิบสอง นะคะ อกใหญ่พิเศษ สามร้อยสามสิบ นะคะ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้ลายราชวัตรนะคะ อันนี้สินค้าไม่มีสักผืนแล้วนะคะ ตอนนี้บางที่บางกลุ่มลายราชวัตรขายคนละราคากับวรดาแน่นอนนะคะ แต่อันนี้วรดาขายพออยู่ได้ ตัดสำเร็จเรียบร้อยเพียงสามร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะคะ พิเศษเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยเพียงสามร้อยสามสิบบาท โอ้โห ถูกจนน้ำตาไหลนะคะ ถูกจนน้ำตาไหล โอ้ยปรับปลื้มดีใจที่ได้สินค้างามๆมาขายให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วรดาดีใจนะคะ ถ้าวันไหนรอบไหนที่ได้สินค้าสวยๆมาวรดาก็ ดีใจนะคะ เราขายก็เราก็สบายใจนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่อันนี้เบอร์พิเศษนะคะสี่สิบห้านะคะ ตัวนี้ สี่สิบห้ามีตัวเดียวนะคะ ท่านสี่สิบห้านะคะ number สิบสี่นะคะ สวยงามแท้แน่นอนเป็นคามเข้มนะคะ เราก็ยังจัดโปรเหมือนเดิมสามร้อยสามสิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ วันนี้เรามีจริงพร้อมขายเรามีแท้แน่นอน เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ พิเศษนะคะ ในราคาพิเศษสามร้อยสามสิบบาทเท่านั้น อกสี่สิบห้านะคะ อกสี่สิบห้าแท้แน่นอนเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายพ่อแม่พี่น้องค่ะ คลิปนี้เราเอาเป็นเสื้อผ้าคามแท้ของสกลนครไม่อัดกาวมาขายถูกๆ ปรับราคาพิเศษพิเศษให้ท่านตลอดเรื่อยๆนะคะ หากท่านใดต้องการก็ทักทายเข้ามานะคะ จากช่องวรดาผ้าคาม YouTube นะคะ เพจก็มีเพจก็มี Facebook ก็มีแต่วรดาแนะนำให้ท่านดูใน YouTube นะคะ เพราะว่าสินค้าเราจะลงลงทุกวันนะคะวรดาลงของทุกวันแทบจะไม่อยากให้ขาดเลยนะคะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องเข้ามาท่านจะได้รับชมหรือว่าเห็นสินค้างามๆนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนขอบคุณที่ไทยทุกๆท่านที่เข้าเข้ามาให้คำแนะนำไม่ว่าอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่เมืองนอก มีทั้งเพื่อนมีทั้งรุ่นน้องมีทั้งรุ่นพี่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาและให้คำแนะนำต่อวราภาคำนะคะ ขอบคุณค่ะ